สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการเด็กและเยาวชน โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ อยากสูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน นี่ก็คือสโลแกน หลักปรัชญาของกลุ่ม พี เอ็น Production ค่ะ ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มนะคะ ของน้องๆนักเรียนที่มีความสามารถในการผลิตสื่อมัลติมีเดีย เพื่อสร้างสรรค์ความรู้ภายใต้พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ค่ะ เราจะมาร่วมพูดคุยกับน้องๆนะคะ ที่เป็นตัวแทนของกลุ่ม พี เอ็น Production กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มีที่มาที่ไปในการที่ริเริ่มผลิตสร้างสรรค์เป็นรูปแบบของสื่อมัลติมีเดียอย่างไรบ้างคะ
มันมีโครงการ Digital Thailand ปีหนึ่ง ที่ได้รับ
ค่ะ
การสนับสนุนทุนจากอ่าสสสสสครับ อ่าซึ่งทางกลุ่มเราได้ อ่ายื่นเข้าร่วมโครงการนี้ไป แล้วก็ได้รับคัดเลือก เข้ารับเข้าโครงการนี้ แล้ว ซึ่งเราก็เป็นอ่าหนึ่งในไม่กี่ทีมที่ อ่าได้รับคัดเลือกในระดับมัธยมเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นพี่จากอ่า
ค่ะ
มหาลัยต่างๆในภาคใต้
ค่ะ ผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่าผลงานต่างๆที่เราทำเนี่ยมันจะเป็น อ่า พวกเกี่ยวกับอ่าไอ้สะท้อนสังไอ้ปัญหาสังคมต่างๆด้วยหลักๆก็จะเป็นบุหรี่ยาเสพติดตอนนี้ก็มีทำพวกอ่าโควิด แล้วก็เคยมีทำเอ่อเกี่ยวกับโรคอ้วน
ค่ะ
แล้วก็รางวัลที่ได้รับอะค่ะ มีรางวัลไหนที่รู้สึกภาคภูมิใจเป็นพิเศษไหมคะ
เด่นๆก็มีอยู่สามรางวัลครับก็ก็จะเป็น รางวัลชมเชยระดับประเทศเป็นคลิปสั้น อ่าของสำนักงานคปภ เอ่อเป็นคลิปเกี่ยวกับอ่ารณรงค์การ
ค่ะ
ของเรื่องอ่าประกันภัยครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น อ่ารางวัลเกี่ยวกับ อ่าปฏิบัติการพื้นที่สร้างสรรค์ ก็คือเกี่ยวกับไป อ่าโรคอ้วนแล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมจัดในพื้นที่โรงเรียน
ค่ะ
ครับก็คือให้ให้น้องมอต้นได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคอ้วนแล้วก็
อืม
ทำกิจกรรมพวกอ่าเล่นเกมที่ เป็นซุ้มเป็นซุ้มจัดไว้ในโรงเรียนครับ
สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะให้น้องนะคะ ช่วยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้าน และมีความคิดริเริ่มที่อยากจะรวมกลุ่มกันผลิตสื่อแบบน้องๆ เนื่องจากที่กลุ่มน้องๆเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบุคคลเหล่านี้ค่ะ
เอ่อในเมื่อเรามีความสามารถตรงนี้เอ่อเราก็ นำมาใช้อ่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้โดยการ
ค่ะ
ทำสื่อเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับ อ่าปัญหาต่างๆในของเยาวชน ครับ ซึ่ง กว่าเราจะมาเป็น พี เอ็น Production ถึงทุกวันนี้เนี่ยเราก็ ต้อง ใช้ความอดทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์คำดูถูกหรืออาจจะมีความชมมาบ้างหรือบางครั้งเราอาจจะ
ค่ะ
ท้อหรือผิดหวังแต่เรา ยึดมั่นในหลักการเดิมของเราว่าเราจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมา เอ่อสู่สังคมให้ได้มากที่สุดและ ผมเชื่อว่าทุกคนก็สาสามารถเป็นเหมือนพวกเราได้เหมือนกันครับ
อืมนะคะ ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่มาร่วมกันแบ่งปันเรื่องราวดีๆเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านค่ะขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือนะคะกลุ่ม พี เอ็น Production ค่ะที่มีความตั้งใจในการสร้างสรรค์ผลงานโดยนำเสนอรูปแบบที่ให้ข้อคิดในแง่มุมต่างๆนะคะเพื่อที่จะรณรงค์และนำเสนอให้เห็นถึงปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยจึงได้รับการยกย่องให้เป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติสาขาสื่อมวลชนเพื่อเด็กและเยาวชนที่ป้องกันปัญหาสังคมประจำปีนี้ค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับกลุ่มน้องๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ